สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นักเรียนทราบกันไหมคะว่าคำศัพท์ที่นักเรียนใช้กันในปัจจุบันนี้มาจากภาษาอะไรบ้าง นักเรียนคิดว่าภาษาที่เราใช้เป็นคำไทยแท้หรือเปล่า วันนี้ครูหวานมีคำศัพท์จากภาษาบาลีสันสกฤตที่ใช้ในภาษาไทยมาฝากกันค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตที่ใช้ในภาษาไทยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย กฐิน กฐิน เป็นคำนาม หมายถึงผ้าพิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแก่ภิกษุสงฆ์เฉพาะกฐินกาล กตัญญู กตัญญู เป็นคำวิเศษ หมายถึง ซึ่งรู้อุปการะที่ท่านทำให้ ซึ่งรู้คุณท่าน เกจิอาจารย์ เกจิอาจารย์ เป็นคำนาม หมายถึง อาจารย์บางพวก อาจารย์ที่เชื่อกันว่ามีความรู้ความสามารถในด้านคาถาอาคม และการปลุกเสกเครื่องรางของขลัง กุมาร กุมาร มีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่ง เป็นคำนาม หมายถึงเด็กชาย ความหมายที่สอง เป็นคำนาม หมายถึงชื่อกัณฑ์ที่แปด แห่งมหาเวสสันดรชาดก กษัตริย์ กษัตริย์ มีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่ง เป็นคำนาม หมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน ความหมายที่สอง เป็นคำนาม หมายถึงคนในวรรณะที่สอง แห่งสังคมฮินดู กนิษฐา กนิษฐา มีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่ง เป็นคำนาม หมายถึงน้องสาว ความหมายที่สอง เป็นคำนาม หมายถึงนิ้วก้อย กริยา กริยาสามารถอ่านได้สองแบบ แบบแรกอ่านว่า กริยา หรือแบบที่สองอ่านว่า กริยา เป็นคำนาม หมายถึง คำที่แสดงอาการของนาม หรือสรรพนาม กนก กนก เป็นคำนาม หมายถึงทองคำ กัญญา กัญญา เป็นคำนาม หมายถึง สาวรุ่น สาวน้อย กัน กัน เป็นคำนาม หมายถึง กับ อายุของโลกตั้งแต่เมื่อพระพรหมสร้างเสร็จ จนถึงเวลาที่ไฟประไลกัลป์มาล้างโลก กิจ กิจ เป็นคำนาม หมายถึง ธุระ งาน กรุณา กรุณา มีสามความหมาย ความหมายที่หนึ่ง เป็นคำนาม หมายถึง ความสงสารคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ ความหมายที่สอง เป็นคำนาม ใช้ประกอบหน้ากริยา แสดงความขอร้องอย่างสุภาพ ความหมายที่สาม ใช้ร่วมกับคำว่าพระ เป็นสรรพนามสำหรับพระมหากษัตริย์ โกรธ โกรธ เป็นคำกริยา หมายถึง ขุ่นเคืองใจอย่างแรง ไม่พอใจอย่างรุนแรง กัญญา กัญญา มีสามความหมาย ความหมายที่หนึ่ง เป็นคำนาม หมายถึง สาวรุ่น สาวน้อย ความหมายที่สอง เป็นคำนาม หมายถึง เครื่องบังแดดรูปหลังคาทรงจั่ว ใช้สำหรับตั้งเหนือแคร่หาม หรือเรือยาว เพื่อเป็นเกียรติยศแก่ผู้เป็นนายในที่นั้น ความหมายที่สาม เป็นคำนาม หมายถึง เรียกข้าวเหนียวดำพันหนึ่ง ที่เมล็ดดำเป็นมัน กรรมกร กรรมกร เป็นคำนาม หมายถึง คนงาน ลูกจ้างที่ใช้แรงงาน ขจิต ขจิต เป็นคำกริยา หมายถึง ประดับ ตกแต่ง คารวะ คารวะ มีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่ง เป็นคำนาม หมายถึง ความเคารพ ความนับถือ ความหมายที่สอง เป็นคำกริยา หมายถึง แสดงความเคารพ คณิต คณิต เป็นคำนาม หมายถึง การนับ การคำนวณ วิชาคำนวณ มักใช้เป็นคำหลังของวิชาบางประเภท เคราะห์ เคราะห์ มีสองความหมาย ความหมายแรกเป็นคำนาม หมายถึง เรียกดาวเฉพาะเก้าดวง เรียงตามลำดับมหาทักษา ความหมายที่สอง เป็นคำนาม หมายถึงสิ่งที่นำผลมาให้โดยไม่ได้คาดหมาย ฆราวาส ฆราวาส เป็นคำนาม หมายถึง คนผู้อยู่ครองเรือน คนทั่วๆไปที่ไม่ใช่บรรพชิตหรือนักบวช โฆษณา โฆษณา มีสามความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำกริยา หมายถึง เผยแพร่ข้อความออกไปยังสาธารณชน ความหมายที่สองเป็นคำกริยา หมายถึง ป่าวร้อง ป่าวประกาศ ความหมายที่สามหมายถึง กระทำการไม่ว่าโดยวิธีใดๆ ให้ประชาชนเห็นหรือทราบข้อความเพื่อประโยชน์ในทางการค้า จักขุ จักขุเป็นคำนาม หมายถึงตา จงกรม จงกรมเป็นคำกริยา หมายถึง เดินไปมาโดยมีสติกำกับ อย่างพระเดินเจริญกรรมฐาน โจร โจรมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม หมายถึงผู้ร้ายที่ลักขโมยหรือปล้นสะดมทรัพย์สินผู้อื่น ความหมายที่สองเป็นคำนาม หมายถึงชื่อโรคซางชนิดหนึ่ง ชฎา ชฎา เป็นคำนาม หมายถึง เครื่องสวมศีรษะ รูปคล้ายฝาชี มียอดยาวเรียวแหลม ชิวหา ชิวหา เป็นคำนาม หมายถึง ลิ้น เชษฐา เชษฐา มีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม หมายถึง พี่ชาย ความหมายที่สองเป็นคำนาม หมายถึง ดาวฤกษ์ที่สิบแปด มีสิบสี่ดวง ชฎิล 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 เป็นคำนาม หมายถึง ผู้ที่มีผมมุ่นเป็นชฎา นักพรตพวกหนึ่งที่เราเรียกว่าฤาษี ฐาน ฐาน เป็นคำนาม หมายถึง ที่ตั้ง ทารก ทารก เป็นคำนาม หมายถึง เด็กที่ยังอยู่ในครรภ์ เด็กแบเบาะ เด็กเล็กๆ เด็กที่ยังไม่เดียงสา ทูต ทูต เป็นคำนาม หมายถึง ผู้นำข้อความไปแจ้งทั้งสองฝ่าย ผู้รับใช้ไปเจรจาแทน ผู้สื่อสาร ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนไปยังต่างประเทศ เพื่อเจรจาหรือเจริญสัมพันธไมตรีเป็นทางราชการ ทุจริต ทุจริตมีสามความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม หมายถึงความประพฤติชั่ว ความหมายที่สองเป็นคำกริยา หมายถึงโกง ความหมายที่สามเป็นคำวิเศษ หมายถึงไม่ซื่อตรง เทศ เทศมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม หมายถึงการแสดงธรรมสั่งสอนในทางศาสนา ความหมายที่สองเป็นคำกริยา หมายถึงแสดงธรรม ถ้าเป็นภาษาปาก หมายความว่าดุด่าว่ากล่าวอย่างยืดยาว โทษ โทษมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม หมายถึงความไม่ดี ความชั่ว ความหมายที่สองเป็นคำกริยา หมายถึงอ้างเอาความผิดให้ ธานี ธานีเป็นคำนาม หมายถึงเมือง นายก นายก เป็นคำนาม หมายถึงผู้นำ ผู้เป็นหัวหน้า บุรุษ บุรุษมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม หมายถึงผู้ชาย เพศชาย คู่กับสตรีใช้ในลักษณะที่สุภาพ ความหมายที่สอง หมายถึงคำสรรพนามบอกผู้พูด บวร บวร เป็นคำวิเศษ หมายถึงประเสริฐ ล้ำเลิศ ราชาศัพท์ใช้นำหน้าคำนามที่เกี่ยวกับวังหน้า บัญญัติ บัญญัติมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม หมายถึงข้อความที่ตราหรือกำหนดขึ้นไว้เป็นข้อบังคับ เป็นหลักเกณฑ์ หรือเป็นกฎหมาย ความหมายที่สองเป็นคำกริยา หมายถึงตราหรือกำหนดขึ้นไว้เป็นข้อบังคับ เป็นหลักเกณฑ์ หรือเป็นกฎหมาย ประมาท ประมาทมีสี่ความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำกริยา หมายถึงขาดความรอบคอบ ขาดความระมัดระวังเพราะทะนงตัว ความหมายที่สองเป็นคำกริยา หมายถึงดูหมิ่น ความหมายที่สามเป็นคำนาม หมายถึงความเลินเล่อ การขาดความระมัดระวัง ความหมายที่สี่หมายถึงการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ ประโยค ประโยคมีสามความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม หมายถึงคำพูดหรือข้อความที่ได้ คำพูดหรือข้อความที่ได้ความบริบูรณ์ตอนหนึ่งหนึ่ง ความหมายที่สองเป็นคำนาม หมายถึงชั้นแห่งความรู้ภาษาบาลี ความหมายที่สามเป็นคำนาม หมายถึงความเพียรเครื่องประกอบ ความเพียร ประโยชน์ ประโยชน์เป็นคำนาม หมายถึงสิ่งที่มีผลใช้ได้ดีสมกับที่คิดมุ่งหมายไว้ ผลที่ได้ตามต้องการ สิ่งที่เป็นผลดีหรือเป็นคุณ ประวัติ ประวัติเป็นคำนาม หมายถึงเรื่องราวว่าด้วยความเป็นไปของคน สถานที่หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ปัญญา ปัญญาเป็นคำนาม หมายถึงความรอบรู้ ความรู้ทั่ว ความฉลาดเกิดแต่เรียนและคิด พุทธ พุทธเป็นคำนาม หมายถึงผู้ตรัสรู้ ผู้ตื่นแล้ว ผู้เบิกบานแล้ว ใช้เฉพาะเป็นพระนามของพระบรมศาสดาแห่งพระพุทธศาสนา เรียกเป็นสามัญว่าพระพุทธเจ้า พัก พัก เป็นคำนาม หมายถึง หน้า ใช้ว่า พระพักตร์ พิสาร พิสาร เป็นคำวิเศษ หมายถึง กว้างใหญ่ ภิกษุ ภิกษุ เป็นคำนาม หมายถึง ชายที่บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนา มนุษย์ มนุษย์ เป็นคำนาม หมายถึง สัตว์ที่รู้จักใช้เหตุผล สัตว์ที่มีจิตใจสูง คน เศรษฐี เศรษฐีมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนาม หมายถึง คนมั่งมี ความหมายที่สองเป็นคำนาม หมายถึง ชื่อหนึ่งของดาวฤกษ์ธนิษฐา มีสี่ดวง เรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตที่ใช้ในภาษาไทยกันค่ะ หนึ่ง กฐิน สอง กตัญญู สาม เกจิอาจารย์ สี่ กุมาร ห้า กษัตริย์ หก กนิษฐา เจ็ด กริยา แปด กนก เก้า กัญญา สิบ กัน สิบเอ็ด กิจ สิบสอง กรุณา สิบสาม โกรธ สิบสี่ กัญญา สิบห้า กรรมกร สิบหก ขจิต สิบเจ็ด คารวะ สิบแปด คณิต สิบเก้า เคราะห์ ยี่สิบ ฆราวาส ยี่สิบเอ็ด โฆษณา ยี่สิบสอง จักขุ ยี่สิบสาม จงกรม ยี่สิบสี่ โจร ยี่สิบห้า ชฎา ยี่สิบหก ชิวหา ยี่สิบเจ็ด เชษฐา ยี่สิบแปด ชฎิล ยี่สิบเก้า ฐาน สามสิบ ทารก สามสิบเอ็ด ทูต สามสิบสอง ทุจริต สามสิบสาม เทศ สามสิบสี่ โทษ สามสิบห้า ธานี สามสิบหก นายก สามสิบเจ็ด บุรุษ สามสิบแปด บวร สามสิบเก้า บัญญัติ สี่สิบ ประมาท สี่สิบเอ็ด ประโยค สี่สิบสอง ประวัติ สี่สิบสาม ปัญญา สี่สิบสี่ พุทธ สี่สิบห้า พัก สี่สิบหก พิสาร สี่สิบเจ็ด ภิกษุ สี่สิบแปด มนุษย์ สี่สิบเก้า ประโยชน์ และ ห้าสิบ เศรษฐี เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน คำศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตที่ใช้ในภาษาไทยมีเยอะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ คลิปหน้าครูหวานจะมีคำศัพท์อะไรใหม่ๆมาฝากนักเรียนต้องติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ